สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจหลวงปู่หมุนทุกท่านครับ วันนี้จะเป็นคลิป อี พี ที่สี่แล้วนะครับ ที่จะมาแนะนำพระเครื่องหลวงปู่หมุน ที่ผมได้ออกไปรับเช่ารับซื้อบ่อยๆนะครับ เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญพรหมสีหน้านะครับ เหรียญที่สองก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับ เหรียญที่สามก็จะเป็นเหรียญมนต์พระกาฬหลวงปู่หมุน พี่ๆที่อยู่ทางบ้านที่มีพระเครื่องพระบูชาของหลวงปู่หมุน ส่งรูปมาให้ทางร้านเราพิจารณาก่อนได้นะครับ ถ้าทางร้านเราพิจารณาแล้วถูกใจ ทางร้านเราก็จะติดต่อกลับไป ทางร้านเรารับเช่าไม่จำกัดวงเงินนะครับ เหรียญแรกก็จะเป็นเหรียญพรหมสีหน้าทรงข้าวหลามตัดนะครับ ด้านหน้าก็จะตอกโค้ดอยู่ที่ทางซ้ายมือขององค์หลวงปู่ท่าน หรือจะทางขวามือของเรานะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นรูปพรหมสีหน้า เหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดนะครับ และเหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญเสมามหาสมปรารถนาครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีทั้งตอกโค้ดสามโค้ดและตอกโค้ดหนึ่งโค้ด ด้านหน้าและด้านหลังเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ และเหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญมนต์พระกาฬหลวงปู่หมุนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ตอกโค้ดทุกเหรียญนะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือขององค์หลวงปู่ท่าน หรือจะทางขวามือของเรา ด้านหลังเป็นรูปหนุมานแบบนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ทางบ้านที่มีพระเครื่องพระบูชาของหลวงปู่หมุน สามารถส่งรูปมาให้ทางร้านเราพิจารณาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นพระหลวงปู่หลวงพ่ออื่นๆ ก็สามารถส่งมาให้ทางร้านเราดูได้นะครับ หรือจะให้ทางร้านเราเหมาพระเครื่องพระบูชา พระเก่าและพระใหม่ทางร้านเราก็สามารถเหมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ